ที่ศาลาประชาคมบ้านภูมิสรอนตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษจ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอกันทรลักษณ์นะคะก็คือนายอำเภอท่านที่ว่าเนี่ยท่านลงพื้นที่พบปะประชาชนแล้วก็เร่งสำรวจความเสียหายของบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากประชาชนทยอยกลับเข้าบ้านค่ะ สำหรับพื้นที่ตำบลเสาธงชัยนะคะมีทั้งหมด13หมู่บ้านพบบ้านที่มีความเสียหายหลายหลังเลยอย่างบ้านที่เสียหายหนักที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ตำบลเสาธงชัยมี28หลังตำบลเมืองมี2หลังและตำบลโนนสำราญอีก3หลังค่ะอันนี้หมายถึงหลังที่เขาเสียหายแบบมากๆนะคะ ซึ่งในการลงพื้นที่ครั้งนี้นายอำเภอบอกว่าตั้งใจจะไปให้กำลังใจและแจ้งสิทธิ์ในการช่วยเหลือประชาชนสำหรับผู้ที่ไม่สามารถพักอาศัยในบ้านของตนเองได้คือบ้านพังแบบเละก็สามารถขอรับค่าเช่าบ้านเดือนละ 1,800 บาทให้ไปเช่าอยู่ก่อนในช่วงนี้หรือจะขอรับเป็นงบประมาณ 2,500 บาทเพื่อนำไปจัดซื้อวัสดุซ่อมแซมที่พักชั่วคราวก็ได้ค่ะ นายอำเภอยังได้นำเงินนะคะจากผู้มีจิตศรัทธาที่นำมามอบให้ผ่านทางอำเภอไปมอบให้กับครอบครัวที่บ้านเสียหายหนักรายละ 2,000 บาทเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นย้ำทางราชการดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังต่อไปและที่นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะกับที่จังหวัดสุรินทร์ซึ่งคุณณัฐพงษ์รายงานเมื่อสักครู่ชาวบ้านเขาก็ยังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
ก็ได้แจ้งสิทธิต่างๆให้ทราบถ้าพัก กับบ้านญาติไม่ได้ก็สามารถที่จะไปเช่าบ้านพักอาศัยได้เดือนละ 1,800 บาทนะครับหรือไม่ก็ ถ้าไม่อยากไปเช่าบ้านแต่บ้านตัวเองนอนไม่ได้ก็สามารถที่จะไปซื้อวัสดุในการมาปรับปรุงทำที่พักที่นอนชั่วคราวได้ในงบ 2,500 ครับ และขณะเดียวกันวันนี้ก็ได้นำเงินจากผู้มีจิตเป็นกุศลนะครับที่ได้มอบผ่านอำเภอมาช่วยเหลือพี่น้องเรานะครับซึ่งก็ได้นำเงินมาช่วยเหลือรายละ 2,000 บาทนะครับสำหรับพี่น้องเราที่บ้านเรือนเสียหายหนักซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับระบบราชการครับทางราชการก็ยังช่วยเงิน ตามระเบียบของกระทรวงการคลังเหมือนเดิมครับ